กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่เก้าตุลาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่เก้าตุลาคมครับเลขห้าตัวหนึ่งแปดสามหนึ่งหนึ่ง หนึ่งแปดสามหนึ่งหนึ่งเลขสามตัวบนออกสามหนึ่งหนึ่ง สามหนึ่งหนึ่งเลขสองตัวบนออกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเลขสองตัวล่างออกห้าหก ห้าหกฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่เก้าตุลาคมครับเลขห้าตัวหนึ่งแปดสามหนึ่งหนึ่ง หนึ่งแปดสามหนึ่งหนึ่งเลขสามตัวบนออกสามหนึ่งหนึ่ง สามหนึ่งหนึ่งเลขสองตัวบนออกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเลขสองตัวล่างออกห้าหก ห้าหกฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่เก้าตุลาคมครับเลขห้าตัวหนึ่งแปดสามหนึ่งหนึ่ง หนึ่งแปดสามหนึ่งหนึ่งเลขสามตัวบนออกสามหนึ่งหนึ่ง สามหนึ่งหนึ่งเลขสองตัวบนออกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเลขสองตัวล่างออกห้าหก ห้าหกฟังอีกครั้งนะครับ